สวัสดีนะครับพี่ๆนายหน้า ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผม ไพวันนาถศรีทานะครับผู้อำนวยการภาคอีสานเขตสามนะครับ วันนี้ก็ มา คุยนะครับแบ่งปันประสบการณ์นะครับ เอาหน้าที่ผมเป็น เอ็ม ซี สัมภาษณ์แล้วกันนะครับว่า ครูพายเนี่ยขออนุญาตเรียกครูนะครับ ติดติดปากแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยค่อยเล่าที่มาที่ไปว่าทำไมผมถึงเรียกครูแล้วกันนะครับ ก็เป็นอีก ท่านหนึ่งนะครับที่ร่วมงานกับศรีกรุง จำได้นะครับ มาเปิดสาขาร้อยเอ็ดนะครับ เป็นท่านหนึ่งที่เข้ามาคุย ที่ศรีกรุงสาขาร้อยเอ็ดเพราะ รู้จักศรีกรุงเพราะอยากจะมีบัตรในหน้าเริ่มต้นเลยนะครับ พอมาเจอระบบ เอ็ม ซี เอ็ม ของเราก็เปลี่ยนนะครับจาก คนขายนะครับ มาทำหน้าที่เป็น ขยายทีมนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ ครูพายเนี่ยเขาใช้สาขานะครับ ทำยังไงให้ทีมงานประสบผลสำเร็จทำให้ตัวเองประสบผลสำเร็จ โดยอาศัยสิ่งที่ศรีกรุงเป็นจุดแข็งก็คือสาขาของเรานะครับ วันนี้ครูพายก็จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับ ภายในหัวข้อนะครับก็คือก้าวสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไปกับศรีกรุงใกล้บ้านนะครับ วันนี้ไหนๆเป็นโอกาสพิเศษแล้ว ขอให้พี่พายแนะนำตัวแบบพิเศษพิเศษนะครับ เรียนเชิญครับผม
ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาว สองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต
ชีวิต ครับ สวดๆนะครับสวดๆนะครับ
ให้สีกุงนำผ้าหัวใจ เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับโอ้โห
ก็นะครับ
บอกขอไม่ได้เลยขอแบบพิเศษจัดพิเศษให้ผมเลยนะครับอ่าอยากจะทราบ
ก็ ให้บุญนำพานะครับ
อ่าให้บุญนำมา
เราทุกคนนะครับได้มาเจอธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ วันนี้นะครับคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ มีบุญกันทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับคนมีบุญหน่อยครับผม
เย็นนี้น่าจะมีเพลงนี้ไหม
อ่า อ่าเดี๋ยวฟังฟังให้จบ
อ่าโอเคโอเคครับผม
<laughs> ในค่ำคืนนี้นะครับ ผมเองนะครับชื่อพลายพิชัยศิริอาจนะครับเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้ ร้อย หกสิบเอ็ด เนาะ เป็นวันที่ผมสมัคร ศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ นับจากวันนั้นมาถึงวันนี้นะครับ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นเวลา เจ็ด ปีพอดี นะครับ แสดงว่าผมมีอายุอยู่ในธุรกิจศรีกรุง เจ็ด ปีแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะครับ <laughs> เขาบอกว่าคนเราถ้าทำอะไรได้นานถึงขนาด เจ็ด ปี แสดงว่าเก่งไม่เก่งครับ แสดงว่าผมก็ต้องเก่งเนาะในธุรกิจนี้เนาะ <laughs> นะผู้แนะนำของผมก็เป็นรุ่นน้องนะครับทำตัวแทนประกันชีวิตด้วยกันนะครับคุณศิลภพซื่อจริง
โอเคเยี่ยมเลยครับอ่า ครับ ครับปัจจุบันก็ยังอยู่ในธุรกิจ
นะครับ ยังเป็นระดับห้าอยู่
ยังเป็นระดับห้าแล้วก็ยังทำธุรกิจเกี่ยวกับประกันภัยเหมือนเดิมนะครับของผู้แนะนำของของพี่พายนะครับ
อ่า ใช่ครับ สไลด์ต่อไปเลยนะครับก็
ครับ
เนี่ยครับลำดับขั้นความสำเร็จตอนนี้ผมอยู่ระดับสามนะครับระดับสาม อ่าปีแรกสมัครเข้ามาก็สอบบัตรนายหน้าสอบครั้งเดียวก็ผ่านเลย นะครับปรับเป็นระดับห้านะครับแล้วก็ปีต่อมาก็เป็นระดับสี่
ครับ
นะครับอีกสองปีต่อมาก็เป็นระดับสามนะครับแล้วเจอโควิดก็เลยหยุด
อืม
นะครับ ต่อไปเลยครับ
การสอบบัตรนายหน้าเนี่ยครูพายไปสอบเองหรือว่าสอบผ่านทางศรีกรุงครับ
ที่ผมได้เข้ามาสู่ธุรกิจนี้ก็เพราะว่า น้องเขาบอกว่าถ้าคือเขามาชวนไปขาย พี เอ นักเรียนเนาะ แล้วผมก็สนใจแล้วเขาบอกว่า ถ้าอยากมีบัตรนายหน้ามันต้องหาที่สอบก็ถามว่าสอบที่ไหน น้องเขาสอบที่สาขาร้อยเอ็ดนะครับก็เลยได้สมัครกับน้องเขาเพื่อไปสอบบัตรนายหน้านะครับผม
โอเคครับ
ต่อไปเลยนะครับ
ครับ อ่ะหลายๆท่านเนาะก็อยากอยากจะทราบว่าทำไมผมถึงเรียก พี่พายนะว่าครูพายนะครับก่อนทำธุรกิจศรีกรุงเนี่ยก็อยากจะรู้ละว่า ครูพายเนี่ยทำอาชีพอะไรมาก่อนนะครับอยากจะ เล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนมาเจอศรีกรุงเนี่ยพี่พายทำอาชีพหลากหลายมาทุกๆท่านก็จะเจออาชีพหนึ่ง สอง สาม สี่จนมาหยุดที่ศรีกรุงนะครับก็อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ครับก็นี่ครับอาชีพนะครับก็เราเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเนาะพ่อแม่ก็อยากให้เป็นครูนะครับก็บ่มเพาะมานะครับโตขึ้นต้องเป็น
ครู
เจ้าคนนายคนนะครับ <laughs> โตขึ้นต้องเป็นเจ้าคนนายคน
ครับผม
นะครับแล้วก็พ่อก็อยากให้เป็นครูเนาะแต่ปรากฏว่าอาจจะเกิดในช่วงยุคที่คนมันเกิดเยอะนะปีละเป็นล้านเนาะประเทศไทยตอนนั้นตอนที่เกิดนะครับ
ครับ
ก็เลยเกิดการแย่งงานกันเนาะก็เป็นครูรัฐบาลไม่ได้สอบบรรจุ
ก็ไม่ได้
ได้อยู่แต่ว่าเขาเรียกไม่ถึง
<laughs> อ๋อเหรอ
เขาเรียกไม่ถึง
อ่าครับ
ขึ้นบัญชีเฉยๆเขาเรียกไม่ถึงนะครับก็เลยไปเป็นครูโรงเรียนเอกชนครับแต่ว่าผมมีหลักคิดว่า
ครับ ครับ
เป็นครูที่ไหนก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเราทำหน้าที่ในการพัฒนาเยาวชนนะครับเนี่ยก็เลยเป็นครูมาสิบเอ็ดปีนะครับ ในระหว่างเป็นครูเราก็รายได้พอใช้ไหมครับ
สำหรับ
<laughs> ส่วนใหญ่ไม่พอนะ
ไม่พอใช้ครับอ่า
ไม่พอก็ หารายได้เสริมนะสอนพิเศษเสาร์อาทิตย์ตอนเย็นหลังเลิกเรียนแล้วก็ไปทำธุรกิจเครือข่ายมีคนมาชวนไป
ครับ อ่ะอันนี้
นะครับ
อธิบายภาพนี้ทำธุรกิจเครือข่ายตัวนี้มันเป็นธุรกิจเครือข่ายลักษณะ
ธุรกิจเครือข่าย ลักษณะขายสินค้าอุปโภคบริโภคครับ
อ๋อต้องสต็อกสินค้า
ตรงนี้ ใช่ครับใช่ใช่
ครับ อืมครับ
อ่าคือต้องใช้เงินลงทุนด้วย
ใช้เงินลงทุนด้วยนะครับ
ครับผม นั่นแหละ
อ่า
นะครับก็ หลังจากนั้นเนาะก็ พอเราไปเป็นครูนะครับตอนแรกๆไฟแรงไหมครับเป็นครูไม่ว่าอาชีพไหนเนาะไฟแรงหมดแหละแต่พออยู่ไปสักสิบปีเป็นไงครับ เห็นจุดจบเห็นอนาคตของตัวเอง ดูที่ไหนครับ ดูจากรุ่นพี่ของเราไงครับที่เขาอยู่มาจนจะเกษียณแล้วว่าวิถีชีวิตเขาเป็นแบบไหนนะผมเองก็ไม่ได้ชอบแบบนั้นก็เลยตัดสินใจลาออกมานะครับประจวบกับไปเจอเนื้อคู่เนาะ
ครับ
<laughs> ก็เลย ลาออกมาปีห้าสี่เนาะมาแต่งงานแต่งงานเสร็จก็มารับดูแลกิจการทางบ้าน
ที่
อ่าก็คือ
ย้ายจากร้อยเอ็ดไปที่
สารคามครับ
สารคามเสียเอกราชเลย
อ่า ตกเป็นเมืองขึ้นของคนสารคามครับ
อ๋อตกเป็นเมืองขึ้นของสารคามเลย
<laughs> ตกเป็นเมืองขึ้นของคนสารคามนะครับพ่อตา
<laughs> ครับ
มีมรดกนะครับเป็นที่อยู่ประมาณห้าสิบไร่นี่แหละ อ่าแล้วพ่อตาก็เสียชีวิตเนาะเสียชีวิตไม่มีคนดูแลเนาะ
ครับ
ผมก็ต้องมาเริ่มเรียนรู้ใหม่นะครับเริ่มไถนาเริ่มทำ
จากอาชีพครูพลิกมาเป็นการเกษตร
การเกษตร ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อาชีพต่อไปครับก็คือรับเหมาโครงการของรัฐบาลนะครับ
อ่า
แล้วรัฐบาลมั่นคงไหมครับรัฐบาล นโยบายรัฐรัฐบาลมั่นคงไหมครับ
เปลี่ยนทุกรัฐบาล
เปลี่ยนทุกรัฐบาลนั่นแหละครับ
ใช่ครับอ่า
<laughs> นั่นแหละก็เลยไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอาชีพนะก็ได้ไปเป็นตัวแทนประกันชีวิต
ครับ อาชีพสุดท้ายก่อนที่จะผันตัวเข้าสู่ศรีกรุงคือ
อ่า ตัวแทนประกันชีวิต
ตัวแทนประกันชีวิต นะครับ
ใครที่เข้าไปอยู่ในการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับจะเห็นจุดจบ เหมือนกัน
จะจบอีกแล้ว
<laughs> ผมเนี่ยผมไปผมไปจบอยู่ที่สอบ ไอ ซี License เนาะ
อ่า
สอบ ไอ ซี License ครั้งเดียวผ่านปุ๊บแต่ผมมองลงมาเนี่ยจุดจบก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนะครับเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ย้ายที่
ครับ จ่ายที่
อ่า
รักษาตัวเลข
เอ่อคือทำไปทำไปตกตาย ทำไปทำไปตกตายแล้วก็ไปไปเปิดโค้ดใหม่บริษัทใหม่ย้ายไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็เวียนไปนี้
ผมก็เลยออกมาเลย
นะครับ ออกก็เลยตัดสินใจลาออก
อ่าคือมันไม่มีงานครับเขาไล่ออก
ไม่มีงานเขาไล่ออก <laughs> เอาง่ายรักษาตำแหน่งไม่ได้อ่าเขาไล่ออกเอ้ยเขาเขาปลดลงอ่าเขาเขา
ใช่ ส่วนตัวผมไม่ชอบงานขายผมเป็นคนขายขายไม่เก่งนะก็เลย
เออ เออ ครับ
เออ
อ่าทีนี้ พออาชีพสุดท้ายนะครับรู้สึกว่า ครูพายเริ่มทำอาชีพเริ่มวนเวียนเข้ามาสู่ศรีกรุงแล้วนะอ่าเป็นอาชีพ
อ่า
ประกันชีวิตแล้วก็เลยลาออกสุดท้ายนะครับ มารู้จักศรีกรุง ได้อย่างไรนะครับสุดท้ายแล้ว
ครับ น้องศิลภพเนาะ
อ่า
วันนั้นอ่ะ เขาบอกว่าพี่ พี่สมัครแล้วพี่อยากสอบบัตรนายหน้า
ใช่ไหม
ให้พี่ไปหาผู้จัดการแดงที่สาขาร้อยเอ็ด
อ่ะ ผู้แนะนำจริงๆนะ
อันนี้คือผู้แนะนำของผมเขาแนะนำแบบนี้
แนะนำให้มาหาผม
ใช่
ครับเป็นผู้แนะนำจริงๆเลย
อ่าเป็นผู้แนะนำที่ดีมากนะครับ ผมทำตามไหมครับ
เออ ทำ
เขาบอกว่าเชื่อ upline สำเร็จ
เออ
ใช่ไหมครับเชื่อผู้แนะนำสำเร็จแน่นอน
สำเร็จ
<laughs> เพราะฉะนั้นผมก็ไปหาผู้จัดการแดงนะครับที่สาขาร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ ก็วันนั้นก็ได้นั่งคุยระบบ เอ็มจีเอ็มกันนะครับ
เอ็มจีเอ็มอ่าผู้จัดการแดงก็เล่าระบบ เอ็ม จี เอ็ม ให้ฟังโดยยกตัวอย่างเคสของอ่าพี่ ระดับหนึ่งบวกท่านหนึ่งที่อยู่ อุบลเนาะว่าเออ
ครับ
ทำมา สองสาม ปีแล้วไปสอบบัตรนายหน้ายอดขึ้นประสบความสำเร็จ
ครับ
ผมก็ หนึ่งผมมีพื้นฐานเรื่องงานเครือข่ายอยู่แล้วแล้วก็มีพื้นฐานเรื่องประกันชีวิตอยู่แล้ว ผมเข้าใจนะครับแผน เอ็ม จี เอ็ม ของเฮีย ที่เฮียเอามาทำนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับ
หลังจากนั้น
ลุยนะครับตัดสินใจลุย
ลุยกับศรีกรุงนะครับ
นะครับ
และทีนี้เริ่มลุยกับศรีกรุงเนี่ยครูพายเริ่มเรียนรู้ธุรกิจ ศรีกรุงเนี่ยเรียนรู้เริ่มจากจุดไหนก่อนในการเรียนรู้เลยนะครับ
ก็ ตัวผมเองเนาะ หนึ่งผู้แนะนำบอกว่าให้ไปคุยกับผู้จัดการที่สาขานะครับ สองพอผมเข้ามาสักพักหนึ่งผมเริ่มลังเลสงสัย เอ๊ะเราจะทำประสบความสำเร็จหรือเปล่าผมเคยฟังคลิปของเฮียนะครับเฮียบอกว่าถ้าใครสงสัยอะไร
ให้เข้าไป
ให้โทรมาถามได้เลย
อ่าครับ
<laughs> ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะผมก็โทรไปนะครับ
เฮียบอกว่า
หาเฮียเฮียบอกว่าคุณอยู่จังหวัดไหนผมอยู่ร้อยเอ็ดครับ
มาหาผู้จัดการแดงเหมือนเดิมครับ
เออให้เข้าไปคุยกับผู้จัดการแดง <laughs> ผมก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปคุยกับผู้จัดการเลย
<laughs> นะครับ ไม่ต้องยอมรับก็ต้องยอมรับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าครับ
ก็เลยเริ่มต้นเรียนรู้ที่สาขาร้อยเอ็ดครับผม
ครับ ก็เริ่มเรียนรู้ที่สาขานะครับอ่า
ใช่ครับ ก็คอร์สที่เราเรียนที่สาขาก็จะมีสามคอร์สนะครับก็คือ first step next step แล้วก็
next step ก็ non motor
non motor
อ่า
โรงเรียน สอนธุรกิจศรีกรุงก็คือสาขานะครับสำหรับคนที่อยู่ ภูมิภาคเนาะ
ครับพอเรียนรู้จากสาขาเสร็จแรงบันดาลใจยังไม่พออีก
ไม่พอครับ
ครับก็ไปเจองานงานหนึ่ง
งานเหนื่อยสามปี happy ชั่วโคตรนะครับปีนั้นเป็นปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมสมัครเดือนมิถุนายนนะครับ เสร็จแล้ววันนั้นดูโทรศัพท์เล่น Facebook ไปเจอเจอโปรโมทงานเอ้าผมก็เลย ตัดสินใจนะครับ สมัครนะครับเพื่อที่จะไปดูธุรกิจ นะครับสิ่งที่ผมอยากจะไปดู มีอยู่สี่อย่าง
ไม่ได้ไปดูจุดจบใช่ไหมครับ
ดูจุดจบนั่นแหละครับ แต่ว่าจุดจบที่ศรีกรุงจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะทำอะไรเนี่ยผมต้องดูจุดจบก่อน
<laughs> อ่า ครับ
หนึ่งผมไปดูบริษัทมีตัวตนไหม นะครับ
สอง
มีไหมครับมีตัวตนไหมครับศรีกรุง
มีไหมครับมี
มีนะครับสองผมไปดูว่าสินค้า มันมีอนาคตไหม
ครับ
คือสินค้าที่มีอนาคตก็คือสินค้าที่ ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีก ไม่ตายนะครับ
ครับ
อันที่สามผมไปดูแผนการตลาดมีคนประสบความสำเร็จหรือเปล่า
คนที่ประสบความสำเร็จมีเห็นหรือยังประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ ไปดูวันนั้นนะครับ ก็มีคนมาเล่าเยอะนะครับ หลายคนเลยในห้องนี้ก็มีนะครับ คุณตั้มเนาะ วันนั้นได้ทุกอย่างได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียวนะครับ คุณตั้มพูดวันนั้นนะครับ โค้ชโค้ชต่อก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งมากกว่าสองนะ คุณตุ๊กตาก็ก็ขึ้นไปพูดบนเวทีเนาะวันนั้นเนาะ กับคุณแอมใช่ไหมครับอ่านะครับ นั่นแหละนะครับ เราได้เห็น ความหลากหลายของผู้ประสบความสำเร็จที่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพ
ครับ
แม้กระทั่งคุณโอมเนาะ มองไม่เห็นก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้มันทำได้ทุกคนสำเร็จได้ทุกคนนะครับ
ตั้งเป้าแล้วเห็นจุดแล้ว
ถ้าเราจะทำเราเราจะสำเร็จได้ไหมครับ
แน่นอนครับ
ได้แน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วผมก็ ประทับใจพี่พงษ์พีระเอกพงษ์วิทย์สมัครกับสาขา ภูเก็ต สมัครติดกับสาขาภูเก็ต แล้วก็เล่าวิธีการทำงาน
กับสาขา
กับผอ.ไมตรีใช่ไหมครับ
กับพอไม่ที
สาขาภูเก็ตนะครับ เล่าวิธีการทำงาน ผมเอามาก๊อปปี้เลย นี่แหละครับคือไอดอลของผม ที่ผมเอามาใช้ทำธุรกิจที่ร้อยเอ็ด้
โอ
ครับผม
อ่านะครับอันนี้ก็ ครูพายใช้สาขาเนาะในการเรียนรู้นะครับต่างๆนะครับทั้ง เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ แต่ก่อนสมัยก่อนปัจจุบันเราก็มีนะครับไม่ใช่สมัยก่อนปัจจุบันวันทุกวันเสาร์เราก็มีถ้าไม่มีอบรมต่อบัตรก็จะเป็นอบรม First Step Next Step แล้วก็ Non Motor นะครับถ้าพี่ๆทีมงานมีทีมงานก็เอาไป เรียนเชิญทีมงานหรือว่าแจ้งทีมงานไปอบรมที่สาขาได้นะครับที่สำคัญเรารู้วิธีการแล้วว่าครูพายหาไอดอลรู้วิธีการการทำงานของสาขาแล้วทุกอย่างอ่าโอเคลงตัว ฉะนั้นมันขาดอยู่สิ่งหนึ่งคือ วิธีการลงมือทำนะครับ อยากจะให้ครูพายเล่านะครับว่า
ทำยังไง
วิธีการลงมือทำในศรีกรุงเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับประสบผลสำเร็จคุณครูพายเนี่ยใช้วิธีการไหนครับ
ก็เบื้องต้นเรายังไม่ไม่แน่ใจหรอก เราก็ไปอ่าน แต่ก่อนมันจะมีสารสาระเนาะสารสาระก็ไปอ่านว่าวิธีการของผู้ประสบความสำเร็จแต่คนเขาทำอะไรมาบ้าง แล้วก็เขาเริ่มต้นมาอย่างไงนะครับ แต่ว่าผมไปเจอคลิปของเฮียคลิปคลิปหนึ่งนะครับ สูตรสี่สิบหกสิบ
สิบหก สิบ
นะครับ
นะครับ
สูตรนี้เฮียบอกว่าได้มาจากคุณบีนะ เอามาเอามาทำเป็นสูตรนี้
อ่า สี่คือ
สี่ก็คือขายเดือนละสี่กรมธรรม์
เดือนละสี่กรมธรรม์
ผมเริ่มต้นที่ศรีกรุงด้วยติดลบ เพราะว่า ทำมาหลายอย่างเนาะทำโน่นทำนี่นะครับทำไปทำมาโน่นหาย
นี่ก็หาย
เหลือแต่นี่
นี่ก็นี่เพิ่ม
<laughs> โน่นหายเหลือแต่นี่นะครับ <laughs> ก็เลยนี่แหละครับ มันต้องขายด้วยเพราะว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ
อ่าครับ
หลังจากนั้นชวนสมาชิกสิบหกคนแต่ละเดือนนะครับตั้งเป้าเลยนะครับแล้วในสิบหกคนที่เราชวนมาค้นหาคนที่อยากทำเหมือนเรามันจะมีค่าเฉลี่ยคนครึ่งนะครับ
อ่า
หรือ หนึ่งจุดหก คนเนาะ
ค่าเฉลี่ยก็ออกมา
อ่าปัจจุบันนี้ ตีเป็นสองคนเลยจากสิบหกคน
อืมครับก็ใช้สูตร
ครับผม เดี๋ยว อ่าผมจะให้ดูตัวเลขนะครับถ้าถ้ามองเห็นเนาะเดือนแรกเนี่ยมีคนสมัครเข้ามาแปดคน
อ่า
แล้วก็ไล่มาเลยครับแปดคนสิบเอ็ดคนสี่คนหกคนศูนย์คนห้าคนผมไปเข้างานเหนื่อยสามปีแฮปปี้ชั่วโคตรกลับมานะครับ เดือนพฤศจิกาพอกลับมาร้อยเอ็ดเดือนธันวาคนสมัครเข้ามาสิบสี่คนนะครับ
สิบสี่ โอ้ไฟลุกเลยทีนี้
เพราะว่ามันได้พลังมาเยอะมากนะครับสิบสี่คนสิบหกคนสิบหกคนสิบสองคนสิบห้าคนแล้วมันทำให้ยอดของผมนี่ แตะหลักแสนนะครับเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็แสนมาตลอด
จนทุกวันนี้ไม่ลง
เพราะฉะนั้นปรับระดับสี่ได้ไหมครับ ได้นะครับนะครับผม
อ่า
อันนี้คือการปรับระดับสี่แล้วปีหกสามนะครับกำลังจะลุยมันๆ
กำลังจะมันๆ ไปเจอแรงเหวี่ยงของ
ไปเจอโควิดครับ
โควิดครับผมอ่า
คนบ้านนอกมันก็กลัวนะครับผมก็เลยหยุดนะครับหยุดทำนะครับไปปลูกปลูกอ้อยนะครับ แต่ว่าแรงเหวี่ยงที่เราทำปีแรกนะครับมันเหวี่ยงให้ยอดธุรกิจของผมเนี่ยเก้าแสนในสามเดือนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เลยปรับเป็นระดับสามได้นะครับการใช้ประโยชน์จากสาขาเนาะผมทำงานร่วมกับสาขามาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วทุกวันนี้ ผมเริ่มกลับมาทำธุรกิจอีกครั้งปีหกห้านะครับปีหกห้าผมก็ยังใช้สาขาเหมือนเดิม นะครับไม่ว่าจะเป็นการพาลูกค้าไปเซ็นเอกสารเงินผ่อน
อันแรกสาขาไหนครับ
สาขามหาสารคามครับตอนนั้น
มหาสารคามอ่า
แล้วก็ไปอบรม
เจ็ดสองสี่
เอเจนต์เลิฟอ่ากับ
อ่าที่ร้อยเอ็ด
พี่โบเนาะพี่โบที่ร้อยเอ็ด
อ่า ครับ
แล้วก็ดนใจมีเดียนะครับ
ครับ
แล้วก็ประกันรถยนต์ไฟฟ้านี่สาขา
ขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับใช้เป็นแหล่งพัฒนาตัวเราเองแล้วก็เป็นแหล่งพัฒนาทีมงาน
ครับผม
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 เพราะฉะนั้นสาขา ก็มีความสำคัญนะครับสำคัญมากแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราอยู่ไกล upline เพราะว่าสาขาของเราเนี่ยจะคอย support
ปัจจุบันลามไปถึงสาขาไหนแล้วครับ
ตอนนี้ทำงานควบกับภาคอีสานทั้งสามเขตนะครับก็คือ
ครับผม
<laughs> บุรีรัมย์ก็ไปสุรินทร์ก็ไปนะครับร้อยเอ็ดสารคาม
สารคามนะครับ
ขอนแก่นนะครับก็ อยู่ทั่วภาคอีสานเลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นลักษณะรวมพลก็คือผมจะชอบ เชิญชวนนะไอคนที่ประสบความสำเร็จที่อยู่ในภูมิภาคนะ
ชวนผู้จัดการทำงานว่างั้น
มา แล้วก็ชวนผู้จัดการทำงาน นะครับ
ครับหาหัวหาหาคอร์สหาอะไรแล้วก็ร่วมมือกันอบรมนะครับอ่า
ใช่ครับ ผมอยากให้ดูกราฟนิดนึงนะคืออย่าอย่าดูตัวเลขนะครับแต่ให้ดูกราฟนะลักษณะเส้นสีน้ำเงินนี่เป็นไงครับ เริ่มจากศูนย์ใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปมีแค่ปีหก หกสามที่หยุดมันก็จะตกลงมาเล็กน้อย นะครับพอกลับมาทำใหม่ยอดก็เพิ่มขึ้นแสดงว่าธุรกิจนี้ถ้าเราไม่หยุดทำรายได้จะเพิ่มขึ้นตลอดไหมครับ
เพิ่มแน่นอน
อ่านี่คือระบบ เอ็ม จี เอ็ม
ใช่ครับ
ความพิเศษส่วนส่วนกราฟสีเขียวนี่เป็นค่าคอม
อ่า ค่าคอม
ช่วงแรกๆจะเห็นว่าเยอะหน่อยเพราะว่าต้องขายขายเอาเงิน
ต้องขาย อ่าขายเอาเงินกันครับ
นะครับ แต่ช่วงหลังๆก็อ่า
เปลี่ยนจากขายเริ่มขยาย
เนี่ย แต่ก็ยังขายอยู่นะครับอ่านะครับต่อไปนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็น ภาพรายได้ปีหกเจ็ดนะเอามาให้ดูเล็กๆเราสมัครสองร้อยบาทนะครับเราได้ บริษัทมาอยู่ในมือของเรานี่นะครับสามบริษัทนะครับก็คือหนึ่งศรีกรุงโบรกเกอร์สอง เจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่แล้วก็
สาม
สีกรุงประกันชีวิต
ศรีกรุงประกันชีวิต นะครับ เหมือนเรามี ร้านสะดวกซื้อ ประกันภัย แล้วขายยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
ครับผม
แล้วเราลงทุนแค่สองร้อยบาท นะครับปีปีหกเจ็ดนะครับยอดขายสามบริษัทนี้ของผมแปดล้านนะครับ ค่าคอมสามบริษัท สองแสน
สองแสน
แล้วก็ค่าสายงานนะครับ
ค่าสายงาน
สามบริษัทแสนห้า
โอ้
นะครับสมาชิกตอนนี้ก็อยู่ที่พันนิดนิดพันหนึ่งร้อยคน
ครับผม
นะครับ อันนี้
อ่า
แล้วก็ นอกจากเราจะได้รางวัลเป็นเงินแล้วนะครับเรายังได้รางวัลเป็นการท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว นะครับ
นะครับเป็นการท่องเที่ยวด้วยปีที่แล้วก็ไปกับป้ายุเนาะไหนล่ะป้ายุนะครับไปล่องเรือยอชที่พัทยานะครับชอบอะไรมากที่สุดครับป้ายุที่พัทยา
อ่า ชอบอะไรครับ
เบียร์ <laughs>
<laughs>
เบียร์เยอะนะครับนะครับแล้วก็ปีปีนี้นะครับเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ไปกับป้ายุนะครับไปที่จางเจียเจี้ยนะครับหกวันห้าคืน
ครับ จางเจียเจี้ยอ่า เมื่อแอร์แหละ
เมื่อยเลยอะไร
<laughs>
นะครับสำหรับท่านไหนที่จะไปเที่ยวจางเจียเจี้ยนะครับผมแนะนำให้ซ้อมฟิตร่างกายให้ดีๆ
ครับ
เดินเยอะมากนะครับเดินเยอะมากทั้งเดินทั้งยืน นะครับ อันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับ ไป เดินบนสกายวอล์ก ที่ยาวที่สุดในโลกนะครับอ่ะ
เมื่อ เราเห็นว่าการทำงานกับศรีกรุงนะครับมีรายได้มีค่าคอมมีรายได้มีท่องเที่ยวแล้วนะครับ หลายท่านก็อยากทราบว่าเมื่อครูพายมีรายได้แล้วเนี่ยก็ครูพายได้ทำกิจกรรมกิจกรรมเนี่ยช่วยเหลือสังคมนะครับ ลักษณะไหนบ้างนะครับ
ก็เนี่ยครับก็คือ ศรีกรุงนะครับให้เรามีรายได้นะครับ แล้วศรีกรุงก็ให้เรามีคุณค่าด้วยนะครับการสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองก็คือการเอาสิ่งที่เรารู้นะครับไปช่วยบอกคนอื่นนะอย่างแรกที่เราได้บอกก็คือบอกกับคนที่เราเขาซื้อประกันกับเรา
ครับผม
ให้เขามีความรู้เรื่องประกันภัยนะครับแล้วก็
ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ
อันนี้ก็คือไป อบรมให้ความรู้นักเรียนนะครับในชุมชนตามโรงเรียนต่างๆนะครับหน้าเสาธงบ้างในห้องเรียนในห้องประชุมบ้างแล้วแต่ขอโรงเรียนได้นะครับก็ไปคนเดียว
ตามโรงเรียนต่างๆ นะครับ ครับผม ไปคนเดียว
ใช่ครับให้ความรู้เรื่องพรบรถ
ครับผม
ให้ความรู้ไว้ตั้งแต่เด็กป สี่ ห้า หก ขึ้นไป นะครับก็เป็นการช่วยเหลือให้เขามีความรู้
ช่วยเหลือ ครับผม
นะครับแล้วเผลอๆเราก็ได้ครูมาเป็นลูกค้านะครับตัวนี้นะครับ อ่านะครับสำหรับเป้าหมายนะครับ อ่าปีนี้นะครับก็ตั้งเป้าหมายว่าเออจะทำงานอาจะทำงานนะครับจะออกภาคใต้แล้วนะครับจะทำงานให้ค่าสายงานติดชาร์จแบบถาวรเนาะไม่ให้มันตุ้นรูดอ่าเข้าใจคำว่าตุ้นรูดไหมครับ
อ่า ตุลูด
ตุ้นรูดก็คือติดบ้างไม่ติดบ้างติดบ้างไม่ติดบ้างอันนี้
อ่านะครับปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าตุ้นรูด
นะครับ ครับผม
ตุ้นรูดนะครับ แล้วก็ปลายปีนี้นะครับภายในสิ้นปีนี้ต้องขึ้นระดับหนึ่งให้ได้นะครับ
ครับ
คติในการทำงานนะครับก็คือก้าวเล็กก้าวใหญ่ไม่สำคัญนะครับ ทิศทางเท่านั้นสำคัญที่สุด
ว้า
นะครับ
สุดท้ายนะครับอยาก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 จะให้ครูพายเนี่ย ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเผื่อพี่ๆนะครับสมาชิกอยากขอแชร์ประสบการณ์อยากจะโทรหาอยากอะไรประมาณนี้หรือไปติดตามช่องทาง Facebook หรือ TikTok นะครับมีช่องทางไหนบ้าง
ก็นี่แหละครับช่องทางติดต่อนะครับศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ นะครับ
ครับ
แล้วก็ Facebook ก็ชื่อเต็มเลยนะครับพายพิชัยศิริอัต
ภาษาไทยเลย
อ่าแล้วก็ครูพายศรีกรุงนี่เป็น
นะครับ
TikTok นะครับ
ครับผม
แต่ก่อนจบนี่ผมอยากเล่านิทานสักเรื่องหนึ่ง
อ๋อได้ครับได้
อ่าเป็นครูต้องเล่านิทานว่าจะดึงดูดเด็กได้นะครับ <laughs> นิทานเรื่องนี้นะครับเป็นนิทานสั้นๆเขาเอ่นว่านิทานกรอบเนาะนิทานสั้นๆมีหญิง
พอใช่
กับชายอ่าสองคนเนาะ นั่ง <laughs> นั่งคุยกันอยู่ชายหาดนะครับริมทะเล ยามเย็นนะครับแสงตะวันกำลังจะตกดิน คลื่นทะเลซัดมาเป็นละลอกละลอกนะครับบรรยากาศมันให้ใช่ไหมครับ ฟิลมันให้เนาะ สองต่อสอง ชายหนุ่มก็ พูด กระซิบข้างหู
ว่า
น้อง พี่ขอหอมหน่อย
น้องบอกว่า
หญิงสาวเขินอายกระมิดกระเมียนไม่พูดอะไร ชายหนุ่ม ย้ำ พูดแรงขึ้นน้อง
อืม
พี่ขอหอมหน่อย หญิงสาวก็ยังบิดอยู่ ไม่พูดอะไรนะครับ ชายหนุ่มก็เลยตัดสินใจนะครับพูดอย่างแรงเลยน้อง พี่ขอหอมหน่อย
น้องบอกว่า
น้องเขานิ่งไปสักพัก แล้วได้ยินเสียงดังเสีย ฝ่ามือฟาดเข้าที่แก้มของชายหนุ่มหญิงสาวนะครับเป็นคนฟาด แล้วหญิงสาวก็พูดว่า พูดอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะทำ
โอ้
สวัสดีคร
ครัั
บ
บก็ ขอขอบคุณนะครับทาง ครูพายนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในการทำงานร่วมกับสาขานะครับ ว่าการทำงานร่วมกับสาขาเนี่ยศรีกรุงเรามีหลาย ๆ สาขาเนี่ยเราเข้าไปใช้บริการได้นะครับ ผู้จัดการทุกสาขานะครับ พร้อมช่วยเหลือพี่ๆสมาชิกอยู่แล้วคอย support อยู่แล้วนะครับ เรามีสาขาเข้าไปใช้ได้ วันนี้ก็ในในนามของศรีกรุงนะครับ ก็ขอให้ครูพายประสบผลสำเร็จนะครับ ตามที่ตั้งเป้าหมายเป้าหมายไว้นะครับ ขอให้ค่าสายงานเขาเรียกว่าไม่ตุลูดอีกต่อไปนะครับยังไงก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพายวิชัยศิริอันด้วยนะครับ
ไม่ตุลุดอ่าไม่ตุลุดอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ